สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หลังเกมนะครับ ที่ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ ชนะการท่าเรือไปนะครับ สี่ประตูต่อสามนะครับ พูดถึงเกมนี้หน่อยครับสำหรับโค้ชเตียโก้ครับ เกมวันนี้
Você pode falar sobre esse jogo?
Um jogo muito difícil, né, na casa do nosso adversário, que tinha uma invencibilidade de seis anos que não perdia aqui, e a gente conseguiu, com muito esforço, uh, ganhar esse jogo.
ครับก็เรารู้แล้วว่าเป็นเกมที่ยากครับกับสถิติที่เขาไม่แพ้ใครในบ้านเลยมา หก ปีเต็มเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากที่เราสามารถที่จะคว้าชัยชนะสร้างประวัติศาสตร์วันนี้ได้
Mostramos que estamos com uma maturidade, amadurecemos bastante, saímos perdendo dois a zero e em nenhum momento a gente se desconcentrou e perdeu o equilíbrio emocional do jogo.
ครับก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทุกคนนะครับเติบโตขึ้นเยอะเลยนะครับหลังจากที่เราโดนนำไปถึง สองศูนย์ นะครับแต่ทุกคนก็ยังแสดงท่าทีว่าเราไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วก็สามารถกลับมามีผลงานที่ดีแล้วก็สามารถชนะได้ครับ
Acredito que a gente fez um primeiro turno quase perfeito, né? Com doze vitórias e um empate, mas a gente sabe que no retorno as coisas não vão ser fáceis, a gente tem que continuar trabalhando com a mesma seriedade.
ครับก็ถือว่าจบเลกแรกไปนะครับ ก็เกือบจะ perfect แล้วนะครับ กับชัยชนะ สิบสอง นัดแล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดนะครับ แต่เรารู้ว่าเคเลกที่สองเนี่ยเราก็ต้องทำงานหนักกันต่อนะเพราะว่าเราเริ่มเลกที่สองเนี่ยก็จะมีงานยากเท่านั้นเลยครับ
ครับ วันนี้ครับบรรยากาศของบิ๊กแมตช์ฟุตซอลประเทศไทยเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศสำหรับในสนามโกดังสเตเดียมวันนี้
Ok, você pode falar sobre a atmosfera aqui na casa do clube?
Ah,
Igual.
é, é um ginásio difícil de jogar contra. Primeiro porque a quadra hoje estava muito escorregadia, estava lisa, e a torcida pressiona muito, é muito próximo da quadra, dá a impressão que ela é menor. É, realmente é difícil jogar aqui, mas a gente conseguiu se comportar muito bem.
โอเคนะครับก็พูดถึงอย่างแรกก่อนนะอย่างแรกเนี่ยสภาพสนามสภาพพื้นสนามอาจจะไม่ค่อยดีนะค่อนข้างลื่นนะครับ แต่ก็แต่ว่าเสียงเชียร์แฟนบอลดังมากนะครับเพราะทุกคนอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับ แต่เราก็รู้ว่าโอเคทางแฟนแฟนของท่าเรือก็กดดันนะครับแต่โอเคเราก็สามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ครับ
ครับ โอเคครับ